ธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ สังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว ความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มารันติจามาริงสุจามาริสเร ตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วย ตาเทวาหังมริสามิ เราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมเอทสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ ย่อมไม่มีสำหรับเรา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาคร เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว คิปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มานิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ความจันไรทั้งปวงจงบังราชไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหมาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายมีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปทุกท่านกราบพระรูปสมเด็จสังฆราชและกราบหลวงพ่อใหญ่โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ หันไปกราบในหลวงรัชกาลที่เก้า
โอทินังเอตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สา ธุ สา ธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทา ที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิจจันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณะระโสยะถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณิโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายมีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังคำสี่ประการคือ อายุวันนะสุขะภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ทุกท่านกราบจบพระรูปสวดจากพระและกราบหลวงพ่อใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน กราบ
เออเอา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 รูปลุงเตี่ยมาไว้กับหลวงพ่อนี่ เอารูปลุงเตี่ยมาไว้กับหลวงพ่อ
มานี่เลยมานี่เลยโยมมานี่เลย
เออรับเอารับเอา
เอาลูก เอามามาเอามามา
ตอนนี้นำสรีระเข้าสู่เมรุเรียบร้อยนะครับต่อไปพระอาจารย์ต่อจะได้นำพา ลูกหลานญาติพี่น้องทอดผ้ามหาบังสุกุลหนึ่งไตร
สามครั้งนะหนึ่งสองสาม
สา ธุ สา ธุ สา ธุ ต่อไปพระจะพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับนำโดยท่านเจ้าอาวาส อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโวปะสโมสุโค โยมอยู่กับที่นะครับ ต่อไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกันหาสุขากาโมจะได้เมตตา กดกริ่งให้สัญญาณประชุมเพลิงนะ ทุกท่านก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ชยันโตพร้อมกัน เพื่อส่งโยมเตี่ยวัลลภ จันทร์ประเสริฐวงศ์ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม สัมพุทโธวิชาจรณสัม โนสุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัต เทวมนุสานังพุทโธ วาติสวาคาโต ตาธัมโมสันทิทิโก อัก ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก จัตตังเวทิตาโพวินยู ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยะทิทังจัต ริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนาย ทาคินายโยอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขต โลกัสสติชยันโตโพ โมเรสกยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชยมังทะเรอปาราชิตปัน เกสีเสปรวิโปคะเร สัพพพุทธานังอาคา โตปโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโน โตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทา ปทาคินังมโนกรรมังปณิ เตปทาคินาปทา นิกตวานาลพันตาเท ปาทาคิเน สาธุส่งโยมเตียสามครั้งนะสาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อให้โบกมือบ๊ายบายโบกมืออำลานะ
เราจากกันครั้งสุดท้ายกับโยมเตี่ยแล้ว ไหว้พระพุทธเจ้าพร้อมกัน
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตเทวาหังมริสามินัตถิเมเอทสังสโย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย อัฐิคุณพ่อวัลลภ จันประเสริฐวงศ์ ไว้ในพระพุทธศาสนาณวัดป่าทศทวีธรรมารามแห่งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสุคติโลกสวรรค์ จนกว่าจะถึงมรรคผลพระนิพพาน ตลอดกาลนานเทอญ สา
จับพร้อมกันจับพร้อมกัน
ธุ ยมจับประเคนหลวงพ่อนะ
โอเค สา
สา
ธ
ธุ
ุ สาธุ สาธุ
สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไป กราบหลวงพ่อใหญ่พร้อมกัน กราบ
โอเค หลวงพ่อไปละพอไปละพากันกลับบ้านนะ